ตัดใจไม่ไหวทิ้งเธอไม่ลงไม่รู้ฉันเป็นอะไร
อ่ะ ฉันพอจะหาได้เท่านี้แหละไอ้ที่เหลือก็เป็นเงินหมุนในร้านอ่ะ
ขอบใจนะหวานแล้วเดี๋ยวนะจะรีบหามาใช้ให้นะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เม่น ดูดิ เจ๊หวานเอาเงินสินสอดที่ไว้ขอแกมาใช้หมดเลยเว้ย
นะไม่ต้องรีบหามาคืนฉันหรอกนะ แต่ไอ้เรื่องที่เล่นจนเป็นหนี้เนี่ยนะฉัน
เออนะ
ก็เออหน้าทุกทีแต่ก็เห็นเล่นทั้งปีอ่ะ
ทุกคน หนังสือ หนังสือ
รู้แล้วว่าหนังสือแหกปากไม่เล่าไม่เคยหนังสือไง
ไม่ใช่ฉันหมายถึงหนังสือที่มีไปถ่ายแบบไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไหนดูหน่อย
เฮ้ยไปเอาที่ไหนมาเนี่ย
โอ้ยสวยเว้ยว่ะ
เห็นเดินส่งข้าวอยู่ไม่เท่าไหร่กลายเป็นนางแบบซะแล้ว
เอาเฮ้ย
สวยว่ะ
เจ๊ ลูกเจ๊สวยอย่างนี้เลยเหรอ
เออสิวะ
ไม่เห็นเหมือนแม่เลยเนาะ
ไอ้ไอ้นี่
โอ้โหเนียนเลยอ่ะเนียนเลยอ่ะโอ้โห เออ
ฮัลโหล เฮ้ยไอ้แกนี่ หนังสือที่มีนมาถ่ายแบบน่ะออกแล้วนะเว้ยโอ้ยลูกเราสวยสวยว่ะ
จริงเหรอ
เออ เฮ้ย
อย่างนี้ต้องได้เยอะ
เสียงแกมันอุ้ยอย่างเงี้ย
ได้เยอะเลย
ง้อ มันจะไม่อุ้ยได้ยังไงอ่ะก็เมื่อคืน ไอ้พวกเจ้าหนี้มันมาทวงเงิน พอฉันบอกว่าไม่มีมัน มันก็เลยซ้อมเอาอ่ะ
อะไรนะ
นี่ยังดีนะโชคดีที่ มีคนมาเห็นก็มันห้ามไม่ทัน ไม่งั้นนะป่านนี้แกได้ไปดูใจฉันที่โรงพยาบาลแล้วล่ะ
เฮ้ยนี่พวกมันทำกับแกถึงขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยไอ้แกแล้วแกเป็นอะไรมากเปล่าวะ
ก็ ยังพอไหว
เฮ้ยไปหาลูกมาแล้ว แต่ไอ้มีนไม่มีตังค์ว่ะเดี๋ยวฉันจะพยายามหาที่อื่นให้ได้ นะเออแล้วแกต้องระวังตัวให้ดีนะ เออเออเออแค่นั้นนะ
สไลด์ขาคู่เลย
โดนหม่งมา
ใบแดงเลย เออ เอาพี่โต เจ๊ เจ๊มายืนกังวลทำไมเนี่ยเรื่องงงเรื่องเงินเนี่ยนี่อีกหน่อยมีมันดังนะเงินอื้อเลย และฉันได้ยินมาว่านะพวกหนังแบบนี้นะรับเงินแต่ละทีเนี่ยเป็นหมื่นๆเชียวนะเจ๊ อ้าว
เหรอ
อ้าว
เฮ้ยอาหมีนี่ ออฟฟิศของคุณต้นน้ำที่แกว่าอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะ
โอ้
ผมไปทำงานนะครับคุณย่า
เออ อะไรของมันเนี่ยฮะ
เออคุณย่าคะ เดือนหน้าค่ะ ถ้ามีนจะ
เออ เดือนหน้านะเป็นวันเกิดของคุณหญิงสุดาเขาจะต้องไปซื้อของขวัญให้เขาด้วยเธออย่าลืมเตือนฉันนะ
ค่ะ
นะ เมื่อกี้เธอมีอะไรจะบอกฉันเหรอ
อืม ไม่มีค่ะ
อ่ามาแล้วครับเชิญครับ คุณต้นคืนนี้จะไปไหนเปล่าครับ
ยังไม่รู้เลย
เอ่อถ้าเกิดจะไปนะครับพยายามทำตัวห่างๆสามสาวแก๊งลูกกวาดไว้หน่อยก็ดีนะครับ
ทำไม
เอ้า ก็เมื่อคืนวันศุกร์คุณต้นเกือบโดนคุณแคนดี้คุณทอฟฟี่คุณเค้กง่าไปซะแล้วไหมครับ ดีนะที่หินไวคว้าตัวคุณต้นกลับมาทันไม่อย่างนั้นแล้วก็เอ้ยถึงกับน้ำหนักลดเลยพ่อคุณ <laughs>
ทำไมผมจำอะไรไม่ได้เลย
โอ้ยจะไปจำอะไรได้ก็เมาหมดสภาพอย่างนั้นน่ะ ผมประคองคุณต้นขึ้นบ้านแทบไม่ไหวครับโชคดีนะคุณมีนมาช่วยอ่ะ
มีนมาช่วยเหรอ
กับก็คุณมีนมาช่วยประคองคุณต้นขึ้นไปบนห้องแล้วยังช่วยจัดคุณต้นนอนบนเตียงอีกต่างหากนะครับ อ่ะ พอดีผมผมรีบลงมาทำความสะอาดรถนะครับคุณอ้วกเต็มหมดเลยอ่ะ
แต่คืนนั้นผมฝันถึงนุช
ฝันว่าอะไรครับ
ผมฝันว่าผมได้
ได้อะไรครับคุณต้น
เปล่าเปล่ารีบไปเถอะ
ได้ คุณ ทำไมไม่บอกได้ น่าซิดซิดมันยังไงเนี่ย
พี่หมอ คือ ผมมีเรื่องปรึกษาพี่หมอหน่อยได้ไหม
นี่ ถ้าฉันบอกแกไม่ได้แกยังไม่ถามฉันไงวะ
ผมซีเรียสนะพี่
มันรู้อยู่แล้วไม่อย่างนั้นนะแกไม่โทรศัพท์ตามฉันมากินข้าวกับแกถึงที่นี่หรอก อ่ะมีอะไรว่ามา
พี่ว่า จะเป็นไปได้ไหมเวลาที่คนเราฝันน่ะ แล้วสิ่งที่เราทำในฝันนั้นมันเหมือนจริงมากๆจนความจริงแล้ว
อืม
เราอาจจะทำสิ่งนั้นอยู่จริงๆก็ได้อะ
อืมก็เป็นไปได้ เพราะฝันก็คือตัวเราอะ ถ้าเกิดแกรู้สึกอะไรมากๆในฝันแกก็รู้สึกตามไปด้วยเหมือนเวลาแกหลับแล้วก็ปวดฉี่ ในฝัน ก็ปวดฉี่ด้วยไง
นั่นก็เป็นไปได้สิพี่หมอ ที่เราจะทำสิ่งที่เราฝันอยู่จริงๆอะ
อืมทำไมมีอะไรวะ
ก็ เมื่อคืนก่อนอะ ผมเมาหลับไป
อืม
แล้วผมก็ฝันว่า ผมได้กอด ได้จูบนุช ในฝันมันเหมือนจริงมากเลยนะพี่
เฮ้ย แล้วยังไงวะ นี่แกอย่าบอกนะเว้ย ว่าแกคิดว่า วิญญาณนุชมาหาแกจริงๆ
พี่หมอ ไม่ใช่ คือผมเพิ่งมารู้ว่าคืนนั้นน่ะ มีคนเข้ามาดูแลผมตอนที่ผมหลับด้วย
ใครวะ
มีน
เฮ้ย แล้วแกฝันว่าแกได้กอดได้จูบคู่มั่นแกนี่แกบอกนะเว้ยว่าแกลวนลามมีน
ผมเบาดิพี่หมอ คือผมจำไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ แต่พอวันรุ่งขึ้นพอผมเจอมีนน่ะ มีนเขาก็มีอาการแปลกๆ
ลงล็อกเลย แกต้องทำอะไรมีนแน่ๆ
ผมจะไปทำอะไรอะพี่คืนนั้นผมเมาไม่รู้เรื่องเลยนะ
ถ้าแกพูดงี้แสดงว่าถ้าแกรู้เรื่องแกจะทำใช่ไหม
พี่หมอ พี่หมอก็รู้อะ ว่าเขาเป็นคนทำให้นุชต้องตายอะ แล้วผมจะไปคิดอะไรกับเขาได้ยังไง แต่เรื่องที่ผมอยากรู้ก็คือ คืนนั้นน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
นี่ ถ้าแกอยากรู้มากนักนะแกก็ไปถามมีนสิวะว่าคืนนั้นแกทำอะไรลงไป แต่เดี๋ยวที่แกมานั่งกลุ้มใจอยู่นี่เนี่ยนะ เป็นเพราะว่าแกกลัวว่าแกทำอะไรลงไปในคืนนั้น หรือ แกเสียดายที่จำไม่ได้วะ
ผมไม่น่าเรื่องนี้ไปปรึกษาพี่หมอเลย ช่างเถอะ ผมจะคิดว่าผมฝันไปก็แล้วกัน
เฮ้ยไอ้ต้นเดี๋ยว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 เฮ้ยใจเย็นๆเอางี้ งั้นพี่ถามแกบ้างนะ ถ้าเกิดว่าคืนนั้นเนี่ยแกเกิดทำอะไรมีลงไปจริงๆเนี่ย แกทำไงวะ
นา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  นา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  นา No. ทำไมไม่เคยเกลียดเธอได้สักที